สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพามาชม ไม้กันเขี้ยวกันพิษนะครับ ว่ามีกี่ชนิด นะครับ เริ่มจาก เกณฑ์เมื่อยนะครับ นี่คือไม้เกณฑ์เมื่อย เป็นย่านเชือกนะครับ ย่านเกณฑ์เมื่อยนะครับ เขาจะไม่จะมีทั้งย่านนะครับ จะมีอยู่เป็นบางช่วงบางช่วงครับ ก็มีอยู่บนภูเขานะครับแต่ว่าหายากก็ไม่ยากนะครับ ตามบนภูเขานะครับ ตามบนภูเขาที่เป็นหินนะครับ ตามบนเป็นหินด้วยริมหน้าผาอะไรเนี่ยเป็นย่านเชือกก็ขึ้นนะ เอาที่ย่านเขาพุกแล้วนะครับเขาตายพรายนะครับ ผมไม่จะเป็นทางย่านนะครับ จะหาต้องหานะครับ จะไปเจอเป็นบางช่วงบางช่วงอยู่ เป็นไม้กันเขี้ยวอย่างดีเลยครับนี่กันเขี้ยวกันหูพวกนี้ดีนะสุนัขพวกนี้ดี พระ เขาเดินธุดงค์นะครับ ส่วนมากพระจะได้มานะครับ เรามาแจก ญาติโยมกัน ครับเกณฑ์เมื่อยนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สอง นาคราชครับ ว่านนาคราช เป็นไม้กันเขี้ยวกันพิษนะครับนี่กันเขี้ยวกันพิษนะครับ นี่กันเขี้ยวนะครับ พวกสัตว์มีเขี้ยว นั่นนี่กันพวกสัตว์มีเขี้ยวแล้วก็สัตว์มีพิษ ครับ อย่างเช่นพวกตัวต่อตัวแตนพวกนี้นะครับเขาไม่จะมีเขี้ยวนะครับ ตัวนี้จะกันไม่ได้นะครับ แต่กันพิษเขาได้ครับ เขาจะต่อย แต่ตัวนี้จะกันพิษนะครับ จาก คนแพ้พิษนะครับ ต้องพกไว้นะครับ ตัวผึ้งตัวต่อต่อยนะครับ พวกแพ้พิษตัวผึ้งตัวต่อตัวพวกนี้นะครับ ถ้ามีตัวนี้ไว้นะครับ ท่านจะไม่แพ้นะครับ เจ็บแป๊บเดียวแล้วก็จะ มันก็หายนะครับ บางคนแพ้พิษพวกตัวต่อ ตัวผึ้งนะครับ บางคนถูกต่อต่อยผึ้งต่อยนะครับ ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ เพียงครั้งเดียวนะเข้าโรงพยาบาลครับ แต่ถ้ามีตัวนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ต่อยแป๊บเดียวเจ็บนะครับ เพราะว่ามีคน เขาโดนพวกตัวแตนเนี่ยต่อยเข้าโรงพยาบาลนะครับ แล้วผมก็เขามาขอ ผมก็ให้ไป เขาพบว่าหลังจากนั้นตัวต่อต่อยนะครับ ตัวต่อตัวแตนต่อยนะครับ เขาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ เขาจะเจ็บนะเขาบอกเขาเจ็บเจ็บบวม แป๊บแต่ว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เจ็บแป๊บเดียวไม่แพ้นะครับ เขาไม่แพ้พิษนี่คือการพิษกันเขี้ยวนะครับ ว่านนาคราชนะครับ อยู่บนภูเขานะครับ บนสันเขาหินนะครับ ตัวนี้ นี่คือนาคโปร่งนะครับอ๋อนาคราชนี่เขาจะเป็นเกล็ดทูนะครับเขาจะเป็นเกล็ดทูนะครับ ไม่ใช่เฟิร์นต้นปาล์มนะครับ ตามต้นปาล์มนั้นเฟิร์นนะครับ นี่เขาจะอยู่บนหินนะครับ จะหอกอยู่บนหินนะครับ บนภูเขานะครับ บนยอดเขานะครับสันเขาเลยนะครับ แล้วก็นี่คือนาคโปร่งครับ นี่ก็คือไม้กันเขี้ยวกันพิษเหมือนกันนะครับ สรรพคุณเหมือนกันนะครับ กับไอ้นาคราชนะครับนาคโปร่งสรรพคุณเหมือนกันครับ เขาจะเป็นเกล็ดทูเหมือนกันนะครับจะเป็นเกล็ดทูนะก็เป็นต้นยืนนะครับ เขาจะอยู่คู่กันนะครับ บนภูเขานะครับ เขาจะอยู่คู่กันเลย ถ้ามีนาคราชก็ต้องมีนาคโปร่งนะครับถ้ามีนาคโปร่งก็ต้องมีนาคราชนะครับบนหินที่ไปได้มานะครับ นี่เขาจะเป็นคู่กันนะมันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ไม่แน่ใจนะครับสองตัวนี้นี่คือนาคโปร่ง เขาจะเป็นเกล็ดหูนะครับถ้ากล้องไม่ทันนะถ้า ส่องกับกล้องนะครับ กล้องขยายสองพระเนี่ยครับ จะเป็นเกล็ดหูสวยมากเลยครับ สวยจริงๆนี่ครับอันใหญ่นะนาคโปร่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ครับนี่นาคโปร่งนะครับเขาจะโปร่งนะครับ นี่ติดตัดเลยนะครับ นี่ครับเนี่ยที่เป็นไส้นะครับไส้นี่เอาไม้อะไรลุ่ง ถุง ก็มันหลุดออกไปนะครับ โปร่งอย่างนี้ครับเนี่ยโปร่งอย่างนี้ ก็จะเป็นเกล็ดหูนะครับ จะเป็นแกนนะครับดำนะครับตรงนี้ดำนะเป็นแกนเลยมันแกนไม้ดำแข็งนะครับ เนี่ยถ้าเรียกว่าไม้แกนอยู่นอกก็ได้นะครับมันไม้ไผ่นะครับแต่เขา ไม่มีตาเหมือนไม้ไผ่นะเป็นคอเป็นข้อนะปล่องนะ นี่ครับสาม หนึ่ง สองสามนะครับ อย่างที่สี่ก็คือ พญาเท้าเอว คนภาคใต้เขาเรียกว่าไม้หลักเขี้ยวนะครับ เยอะภาคใต้เยอะนะครับ อยู่บนภูเขา เขาก็ชอบออกตามสันนะครับสันดินนะครับบนเขาที่เป็นเนี่ย แต่พวกนี้เขาจะอยู่ตามป่าหินเนี่ยสามตัวนี้ชอบอยู่นะที่มีหินนะสามตัวนี้ นาคราชนาคโปร่งเกณฑ์เมื่อย อันนี้เขาอยู่เขาสันเขาที่เป็นดินนะครับเขาจะออกเป็นย่านไม้นะครับ เขี้ยว ครับ ก็มีอยู่สี่ชนิดนะครับไม้กันพิษ กันเขี้ยวนะครับ เนี่ยสองตัวนี้ ตัวนี้กันเขี้ยวนะครับ พญาเท้าเอว เกณฑ์เมื่อยนะครับกันเขี้ยวนะครับเกณฑ์เมื่อยนะครับ ส่วนมากคนชาวนครผมนะครับเขาชอบเอาไปทำปลัดขิก คนที่เขาออกเรือนะดีนะกันพวกผีพราย พรายน้ำอะไรดีเนี่ย เราจะทำปลัดขิกแขวนนะครับกันพวกพรายน้ำผีพรายนะก็เรียกนะ ตัวนี้นะเขาจะชอบมาก คนออกเรือนะครับเขาจะชอบนี่ไม้กันเขี้ยวนะครับ สองตัวนี้ กันเขี้ยวกันพิษนะครับสองตัวนี้ครับกันเขี้ยวแล้วก็กันพิษ คนที่แพ้พิษสัตว์ต่อยสัตว์กัดอะไรเนี่ย แขวนตัวนี้ไว้นะครับ กันเขี้ยวด้วยครับ ส่วนมาก กันเขี้ยวนะสัตว์ที่ มีพิษส่วนมากก็พวกไอ้ตัวตอพวกที่มี ใช้เหล็กในนะครับ พวกนี้กันได้ ครับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ